สวัสดีค่ะ มีข่าวในกระแสมานำเสนอ นายกอนุทิน ยืนยันยังไม่มีสัญญาณความรุนแรงชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ 27 มกราคม 2569 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงการลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้ว รวมถึงเรื่องที่กัมพูชามีการขุดคูเลตเพิ่มแบบยุทธวิธีบริเวณแนวชายแดนด้านจังหวัดตราด โดยนายอนุทินระบุว่า เขามีการพูดคุยกันของกองทัพทั้งสองประเทศพลาดตรงไหนอะไรทำให้เกิดความระแวงสงสัย เขาได้พูดคุยกันว่าขอให้ดำเนินการตามข้อตกลงที่ได้ลงนามไว้เมื่อ 27 ธันวาคม 2568 กรณีที่กัมพูชาหลีกเลี่ยงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดฝั่งชายแดนไทยแต่ไปเก็บฝั่งชายแดนประเทศอื่นก่อนนั้น นายอนุทินกล่าวว่าเราอยู่ในฝั่งของเราถ้าไม่มีการคุกคามใดๆกัมพูชาก็ต้องดำเนินการตามที่ได้ทำข้อตกลงไว้ซึ่งข้อตกลงการเก็บกู้ทุ่นระเบิด กัมพูชาไม่ได้มีข้อตกลงไว้กับประเทศไทยเท่านั้นแต่ทำข้อตกลงไว้กับโลกซึ่งไทยก็พร้อมให้ความร่วมมือ และในปฏิญญาที่ไทยได้ลงนามไว้กับกัมพูชาการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราได้ใช้คำจำกัดความว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยหลักมนุษยธรรมซึ่งถือเป็นข้อผูกมัดทั้งสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชา ฝ่ายใดก็ตามหากเห็นว่ามีการฝังทุ่นระเบิดไว้ตรงไหนก็สามารถดำเนินการได้ทันทีโดยไม่ต้องถามอีกฝ่ายหนึ่งแต่ในส่วนของฝ่ายไทย ถ้าเราเจอตรงไหนก็เก็บอยู่แล้วโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย เมื่อถามว่าแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ของกัมพูชาแต่การที่กัมพูชาขุดคูเลตในลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ฝ่ายไทยหวาดระแวงและไม่ไว้วางใจหรือไม่นายอนุทินระบุว่าแต่ละประเทศเขาสามารถสร้างการป้องกันประเทศของเขา ซึ่งเราก็ทำการป้องกันประเทศของเราแต่เป็นในรูปแบบที่เราคิดว่าสามารถป้องกันภัยคุกคามต่างๆได้ เราก็ยืนในจุดของเราไม่ไปยุ่งกับอธิปไตยของฝ่ายอื่นและไม่ให้ฝ่ายอื่นมาเข้าร่วมอธิปไตยของเรา ผู้สื่อข่าวถามต่อว่ามีการประเมินว่าจะมีการปะทะรอบ3หรือไม่ นายอนุทินตอบว่าเราไม่ประมาทและเมื่อวานที่ตนได้เดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วตนได้รับฟังการบรรยายสรุปก็มีข้อสรุปมาหนึ่งข้อ ว่าจากการประเมินและติดตามสถานการณ์ทางด้านความมั่นคงเขาก็ยังเชื่อว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆที่จะเกิดความขัดแย้งและความรุนแรงถึงขั้นต้องมีการปะทะกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแสดงว่าฝ่ายกองทัพของเรามีความไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลา เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีไม่กังวลใช่หรือไม่เพราะการขุดคูเลตห่างจากชายแดนไทยเพียง500 เมตรเท่านั้นนายอนุทินตอบว่า เรื่องนี้เพิ่งเกิดการปะทะอย่างรุนแรงไปเราต้องบอกว่าเรามีความกังวลแต่ขอให้ความกังวลนี้อยู่กับรัฐบาลและกองทัพแต่ต้องสร้างความโล่งใจให้กับประชาชนตรงนี้เราทำอยู่ การป้องกันประเทศต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาล กรณีเอกสารหลุดของกัมพูชาในการจัดซื้อจัดหาอาวุธโจมตีทางอากาศเพิ่มเติมนั้นนายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่หลุดมาถึงตน ส่วนกระแสข่าวความพยายามของกัมพูชาที่จะปั่นป่วนการเมืองในประเทศไทยนายอนุทินกล่าวว่า ตราบใดที่เรายังปฏิบัติตามข้อตกลงที่ลงนามกันเรื่องหยุดยิงและปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ตราบใดที่สองฝ่ายยังยึดถือข้อปฏิบัติอยู่ในข้อตกลงนี้ทั้งสองประเทศไม่มีความเป็นภัยต่อกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าก่อนการเลือกตั้งเกิดขึ้นจะต้องมีการเรียกประชุมสมช.ชุดใหญ่หรือไม่ เพื่อประเมินสถานการณ์ทั้งชายแดนไทยกัมพูชาและสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นายอนุทินกล่าวว่า มีการประชุมเป็นปกติอยู่แล้วเป็นการประชุมทั่วไปขณะนี้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองรวมไปถึงกองทัพและตนมีการรายงานสถานการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา จึงไม่มีการเรียกประชุมแบบเร่งด่วนและยังไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องไปเรียกประชุมคณะใหญ่เป็นพิเศษ เมื่อถามว่าขณะนี้กัมพูชายังไม่สิ้นความเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทยใช่หรือไม่นายอนุทินตอบว่า เรายังมีความพร้อมและตื่นตัวแต่ตั้งแต่ที่หยุดยิงจนถึงวันนี้ 3-4 สัปดาห์มาแล้วก็ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆที่จะสร้างความตึงเครียดต่อกัน สามารถใช้คำว่าวางใจได้หรือไม่ตนตอบไปเมื่อสักครู่แล้ว ประชาชนสามารถใช้ชีวิตปกติได้เรื่องการเฝ้าระวังการป้องกันประเทศเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกองทัพ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ